สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเปลี่ยนหน้าปก YouTube ด้วยมือถือง่ายๆกันครับผมมาดูกันครับ ก็เข้าไปที่ YouTube Studio นะครับแอปพลิเคชัน นะครับ ก็จากนั้นก็จะเข้ามาหน้าตัว Studio ของเรานะครับ เราก็ไปที่เนื้อหาครับผมข้างล่างเนาะก็จะมีแถบขึ้นประมาณ ห้า อันนะครับ เราก็เลือกให้ขึ้นสีแดงที่เนื้อหานะครับ จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะเปลี่ยนหน้าปกนะครับผม นี่ครับ กดเข้าไป นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัวปากกาอยู่ข้างบนนะครับ เราสังเกตดูจะมีตัวปากกาอยู่ข้างบน เราก็กดที่ปากกาฝั่งขวามือด้านบน นะครับ พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นหน้าเดิมนะครับ ลักษณะคล้ายหน้าเดิมเนาะแต่ว่ามันจะมีการตั้งค่าข้างล่างนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดที่ปากกาฝั่งซ้ายมือนะครับผม นี่ครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเข้าสู่หน้าเปลี่ยนตัวหน้าปกแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะ เอาตัวไหน หรือรูปภาพไหนที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ผมนี่ครับอันนี้อันนี้สมมตินะครับนี่ครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะบอกว่า เราต้องการที่จะใช้ตัวหน้าปกตัวนี้เป็นหน้าปก YouTube ของคลิปนั้นเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ก็พอกดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวรอ YouTube รอสักประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยเดี๋ยว YouTube เขาก็อัปโหลดขึ้นระบบให้นะครับผมประมาณนี้ครับ ถ้าข้อมูลนี้ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับผม ดีครับ